ท่ามกลางความตื่นตระหนกของเหล่าศาสตราจารย์ ชิโรเนะยังคงร่วงหล่นลงมาอย่างอิสระ เซียน่าตกใจไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีใครแม้แต่ศาสตราจารย์ผู้รับผิดชอบ จะยื่นมือเข้าห้ามปรามการกระทำที่บ้าระห่ำนี้ เธอมองว่าสถานการณ์ได้กลายเป็นอันตรายเกินไปแล้ว และจำเป็นต้องมีการแทรกแซงโดยทันทีในความสิ้นหวัง เซียน่าหันไปขอความช่วยเหลือจากอธิการบดี ตรงกันข้ามกับความตื่นตระหนกของทุกคน อธิการบดีอัลเปียสยังคงนั่งนิ่งสังเกตการณ์ใบหน้าใจดีที่คุ้นเคยของท่านตอนนี้กลับกลายเป็นเคร่งขรึมอย่างมาก ดวงตาสีทองฉายแววดุดัน และกำมือแน่นในใจลึกๆอัลเปียสแสดงความผิดหวังพลางคิดว่าชิโรเนะก็ไม่ต่างอะไรจากคนอื่นๆ ท่านเชื่อว่าหากชิโรเนะปล่อยให้ความโลภบดบังเหตุผลและตัดสินใจผิดพลาด เขาจะไม่มีวันพบหนทางสำหรับอนาคตของตนเอง ในขณะเดียวกัน ชิโรเนะซึ่งถูกห่อหุ้มด้วยรัศมีอันเจิดจรัส ก็พุ่งทะยานลงไปด้วยความเร็วอันน่าสะพรึงกลัว ก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง จากระยะไกล ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเฝ้าดูด้วยความกังวลอย่างสุดซึ้ง ผ่านกล้องส่องทางไกลเอมี่ซ่อนความโกรธไว้ไม่มิด เมื่อตระหนักว่าการทดสอบระดับ สิบ นี้มีไว้สำหรับผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น ท่ามกลางพายุดินถล่มลงมา และกำแพงกลไกขนาดยักษ์พุ่ง เข้าใส่ชิโรเนะจากทุกทิศทาง ถูกห่อหุ้มด้วยกระแสพลังงานสีเหลืองสดใส เขาก็หลบหลีกได้อย่างฉิวเฉียด กับดักเคลื่อนที่เร็วเกินไปทำให้ชิโรเนะรู้ว่าเขาไม่มีเวลาพอที่จะหลบหลีกและวางแผนสำหรับอุปสรรคต่อไปได้พร้อมกัน เขารู้สึกว่าพลังใจของเขากำลังร่อยหรอลงอย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลาที่ดูเหมือนกำลังจะยอมแพ้ คำพูดของมาร์คก็ดังก้องอยู่ในใจชิโรเนะ ทั้งสองคนต่างรู้ดีว่าพวกเขาจะต้องถูกคัดออก ดังนั้นใครที่ไปได้ไกลที่สุดจะเป็นผู้ชนะ เมื่อนึกถึงการแข่งขันนี้ ชิโรเนะก็ได้รับพลังเพิ่มขึ้น และมุ่งมั่นที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ชิโรเนะรวบรวมสติ สวม โค้งตัวกลางอากาศอย่างตระการตา พุ่งทะยานไปด้วยความเร็วสูง การแสดงนี้สร้างความประทับใจให้มาร์คอย่างมาก ผู้ซึ่งกระหายการยอมรับมาร์คภูมิใจในฝีมือของตนเอง ในขณะเดียวกันที่ห้องควบคุมสัญญาณเตือน ระดับสิบกระพริบอย่างต่อเนื่อง มาเรียมองจอและถามถึงธรรมชาติของการแข่งขันสำหรับเธอ การแข่งขันคือการใช้ทุกวิถีทาง รวมถึงการหลอกลวงเพื่อทำให้คู่ต่อสู้ล้ม และมีเพียงตนเองที่เป็นผู้ชนะ ภาพที่เธอล้มลงด้วยความสิ้นหวังข้างประตูแสดงให้เห็นถึงอดีตที่ขมขื่น ราวกับเข้าใจแนวคิดอันโหดร้ายนั้น มาร์คเผยรอยยิ้มที่มีความหมายแฝง เขาสงสัยว่านี่ใช่การแข่งขันแบบที่สถาบันต้องการหรือไม่ การต่อสู้ที่ผู้ชนะเท่านั้นที่จะได้ทุกสิ่ง ทัศพยายามอธิบายให้มาเรียฟังว่าเธอเข้าใจผิด แต่เธอกลับปัดคำปลอบโยนของเขาออกไป มาเรียระบายความในใจออกมาทั้งน้ำตาด้วยความเจ็บปวด เพราะคิดว่าศาสตราจารย์ผู้ปราดเปรื่องอย่างทัศคงไม่มีทางเข้าใจความทุกข์ยากของเธอได้ เธอรู้สึกไม่ยุติธรรมที่โรงเรียนดูเหมือนจะยอมรับ แต่ผู้ที่มีพรสวรรค์โดยกำเนิด ในขณะที่เธอเป็นเพียงนักเรียนธรรมดาที่พยายามเชื่อฟังและมุ่งมั่นเสมอมา แทนที่จะโต้แย้งทัศกลับเปิดเผยอย่างสงบว่า เขาเองก็เคยเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนแห่งนี้เช่นกัน ในตอนที่เธอยังเป็นเพียงนักเรียนปีหนึ่ง เขาคะยั้นคะยอให้เธอลองนึกดูว่า ในวันนั้นเธอเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับอัจฉริยะชื่อทัดบ้างหรือไม่ มาเรียอมรับอย่างตกใจ ว่าเธอไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ทัดยิ้มและเริ่มเล่าเรื่องราวในอดีตที่ไม่มีใครคาดคิด เขาไม่ใช่อัจฉริยะ แต่ตรงกันข้าม เขากลับเป็นคนเรียนอ่อนที่สุด ติดอยู่ที่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เป็นเวลาหลายปี เขาเองก็เคยรู้สึกคับแค้นใจ เมื่อเห็นเพื่อนร่วมรุ่นก้าวหน้าไปอย่างง่ายดาย มาเรียไม่อาจเชื่อสิ่งที่เธอเพิ่งได้ยิน โดยคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย เมื่อเทียบกับสถานะศาสตราจารย์ในปัจจุบันของเขา ทัดเพียงแค่หัวเราะ และเล่าต่อไปว่าจุดเปลี่ยนของเขามาถึงในวันหนึ่ง เมื่อเขาถูกผู้อำนวยการจับได้และตำหนิอย่างรุนแรง ในความทรงจำแทศได้ตั้งคำถามกับอาจารย์ใหญ่ แอล เพียสด้วยความสับสน โดยคิดว่าอีกฝ่ายเป็นผู้เริ่มก่อน แต่อาจารย์ใหญ่กลับถามอย่างใจเย็นว่าทำไมเขาถึงกังวลมากขนาดนั้น แทแสดงความประหลาดใจกับการแสดงความสนใจที่ผิดปกติของแอลเพียสผู้ซึ่งปกติแล้วไม่สนใจนักเรียนเช่น เขาเลย อาจารย์ใหญ่แอลเพียสได้เตือนแทดถึงความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของนักเวท นั่นคือการเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น แม้แทดจะดูไม่ให้ความสำคัญกับคำแนะนำ โดยคิดว่านี่เป็นเพียงการบรรยายอีกครั้งแอลเพียสก็ยังคงอธิบายต่อไป ท่านกล่าวว่านักเวทที่แท้จริงจะต้องเป็นผู้ที่รู้จักลบเลือนตัวตนของตนเอง โดยมุ่งเน้นที่เส้นทางของตนเองเท่านั้น หากยังคงมองไปที่ผู้คนรอบข้างในขณะที่กำลังก้าวไปข้างหน้า พวกเขาจะต้องหลงทางอย่างแน่นอน คำสอนของอาจารย์ใหญ่ดูเหมือนกำลังเกิดขึ้นจริงกับบุคคลอื่น ในอีกมิติหนึ่ง มาร์กกำลังพุ่งไปข้างหน้าด้วยสีหน้าเปี่ยมด้วยความมั่นใจ แต่สายตากลับเหลือบมองไปด้านข้าง ราวกับกำลังแข่งขันทันใดนั้น เส้นทางของเขาก็ถูกขวางกั้นด้วยลูกกรงที่แข็งแรง การปะทะทำให้มาร์กตกตะลึงตระหนักได้ว่าตนเองได้ทำผิดพลาด และเลือกเส้นทางที่ผิด ในห้วงเวลาเฉียดตายมาร์กกรีดร้องขอความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวัง ขณะที่ร่างกายของเขากำลังจมลงในกระแสพลังงาน และร่วงหล่นไปจากเบื้องล่าง ศาสตราจารย์และนักเรียนคนอื่นๆ ได้แต่เฝ้ามองอย่างหวาดกลัว กรีดร้องอย่างหมดหนทางต่อเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงเวลาที่ความหวังดูเหมือนจะมอดดับ ร่างเงาร่างหนึ่งก็พุ่งขึ้นมาอย่างกระทันหันด้วยความเร็ว อันน่าตกใจด้วยสีหน้ามุ่งมั่น ชิโรเนะได้ปรากฏตัวขึ้น คว้ามือของมาร์คที่กำลังร่วงหล่นลงมาอย่างอิสระไว้ได้ทันเวลา ด้วยกระแสเวทมนต์อันทรงพลังเขาดัน ทั้งคู่พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า พ้นจากอันตรายได้อย่างหวุดหวิด นักเรียนที่เฝ้าดูต่างตกตะลึง และโพล่งออกมาด้วยความยินดี เมื่อเห็นชิโรเนะช่วยชีวิตมาร์คไว้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ การกระทำของชิโรเนะก่อให้เกิดการถกเถียงอย่างเผ็ดร้อนในหมู่นักเรียนที่กำลังเฝ้าดูอยู่ บางคนตั้งคำถามว่าทำไมเขาถึงช่วยคู่ต่อสู้ในการทดสอบ แต่คนอื่นๆ ก็แย้งว่าชีวิตมนุษย์สำคัญกว่าชัยชนะ ศาสตราจารย์ท่านหนึ่งก็ยังต้องประหลาดใจกับความสามารถในการเคลื่อนไหวของชิโรเนะ พลางคิดในใจว่าสิ่งที่สำคัญในขณะนี้ได้ก้าวข้ามขอบเขตของการแข่งขันไปแล้ว ในขณะเดียวกันเมื่อทั้งสองกำลังร่วงหล่นอย่างอิสระ มาก็ตกใจกรีดร้องขอความช่วยเหลือ ชิโรเนะซึ่งร่างกายถูกห่อหุ้มด้วยพลังงานสีทอง ยังคงความสงบ และขอให้มาร์กอยู่นิ่งๆ เพื่อที่เขาจะได้มีสมาธิคิด ชิโรเนะตระหนักได้อย่างรวดเร็วว่ากับดักเหล่านี้เป็นรูปแบบหนึ่งของภาพลวงตา และการจะหลุดพ้นไปได้ เขาจะต้องวิเคราะห์กฎการก่อตัวของพวกมันจากระยะไกล ด้วยความมุ่งมั่นที่เปล่งประกายในดวงตา เขาตัดสินใจว่าทางเลือกแรกคือต้องขึ้นไปข้างบน ชิโรเนะใช้เวทมนต์ผลักทั้งสองขึ้นไปสูงทันที หลบหลีกฟันเฟืองยักษ์ที่กำลังบีบเข้าหากัน นักเรียนที่เฝ้าดูต่างกรีดร้อง ด้วยความตกใจ เมื่อเห็นกับดักยังคงไล่ตามพวกเขา โดยตระหนักว่าการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนั้นไร้ประโยชน์ ชิโรเนะก็ตระหนักถึงสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว เมื่อมองลงไปที่เครื่องจักรที่กำลังปิดตัวลงด้านล่าง เขาก็เข้าใจว่าการเพิ่มระดับความสูงเพียงอย่างเดียว ไร้ความหมาย และเริ่มคำนวณสำหรับก้าวต่อไป ขณะเกาะมาร์คชิโรเนะพลัน ตื่นรู้ เขากำหนดใจไม่ยอมร่วงหล่นต่อ แต่ใช้พลังทั้งหมด สร้างแสงเจิดจ้า ผลักดันทั้งสองให้พุ่งขึ้นไป การกระทำที่ไม่คาดฝันนี้สร้างความตกตะลึงแก่อาจารย์ และนักเรียนที่เฝ้าดู เอรุกิยิ้มพอใจ ตระหนักว่ามิใช่แค่การก้าวหน้าเท่านั้นที่เป็นคำตอบ นักเรียนต่างซุบซิบ ไม่อาจเชื่อว่าผู้เพิ่งเข้าเรียนได้เดือนเดียว จะทำสิ่งเหนือธรรมดานี้ได้ ผู้ที่เคยดูถูกบัดนี้ต้องเปลี่ยนสายตา ท่ามกลางฝูงชนเอมี่ แอบยอมรับว่าอาจเข้าใจชิโรนผิดความคลางแคลงของเธอ พลันกลายเป็นแรงสนับสนุนอันแรงกล้า เธอกุมมือ ปิดปาก ตะโกนเชียร์เสียงดัง ผู้คนรอบข้างต่างร่วมเชียร์ตาม แม้กระนั้น นักเรียนคนอื่นยังคงตะโกนเตือนถึงอันตราย ระหว่างทางที่กำลังขึ้นไปอย่างกังวล เมื่อมองตามร่างของชิโรเนะ เอมี่ก็พลันเข้าใจลึกซึ้งขึ้น เธอตระหนักว่าการฝึกหนักของเขาไม่ได้มีแค่เพื่อผ่านการทดสอบเท่านั้น หากเขากำลังอยู่บนเส้นทางเพื่อเป็นแบบอย่างที่เขาชื่นชม เอมี่คิดในใจว่าความปรารถนาของชิโรเนะเป็นเพียงการเก่งกาจในเวทมนต์ ขณะเดียวกัน แทดก็ยังคงปลอบโยนมาเรีย อธิบายว่าการแข่งขันเป็นเพียงเครื่องมือที่จะไปถึงจุดหมายได้เร็วขึ้น อาจารย์ยืนยันว่าการไปช้าก็ไม่เป็นไร เพราะท้ายที่สุดทุกคนก็จะกลายเป็นนักเวท ถึงกระนั้น มาเรียก็ยังคงถามอย่างกังวลว่ามันสายเกินไปสำหรับเธอหรือไม่ แทดยิ้มอย่างอ่อนโยน เพื่อตอบความกังวลของเธอ และสัญญาว่าจะช่วย พร้อมกับกระตุ้นให้เธอฟื้นความกล้าหาญคำพูดให้กำลังใจที่จริงใจนี้ทำให้มาเรียกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ความรู้สึกเอ่อล้นด้วยความซาบซึ้ง เมื่อเห็นทุกสิ่ง เมื่อเห็นทุกสิ่ง หัวหน้าผู้สอนอัลเปียสก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด แม้จะสร้างความตกตะลึงให้กับครูคนอื่นๆ เขาก็สั่งให้การสอบดำเนินต่อไปด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น หัวหน้าผู้สอนประกาศว่าจะรับผิดชอบอย่างเต็มที่สำหรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้น